สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าใครนะต้องการสร้างรายได้ให้กับตัวเองกำลังมองหาอยู่ว่าอุ้ยจะเอาอะไรมาขายบนโลกออนไลน์ ตั้งใจที่จะทำงานออนไลน์นะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นแบบไหน จะขายอะไรดี พี่ญาญ่าขอแนะนำแพลตฟอร์มใหม่ของ TSW ค่ะ ซึ่งสามารถตอบโจทย์ให้กับทุกคนนะคะ คนที่ต้องการสร้างรายได้เสริม คนที่ต้องการทำรายได้หลัก หรือแม้แต่คนที่ต้องการที่จะหางานทำไม่มีงานตกงาน เป็นแม่บ้านอยู่บ้านสามารถทำระบบนี้ได้ค่ะ เรามีแพลตฟอร์มสอนให้ทำไม่เป็นเลยก็สามารถเริ่มต้นได้กับระบบของเรา เรามีนะคะคอร์สสอนฟรีให้นะคะ คุณสามารถที่จะทำตั้งแต่คุณยังไม่ทำอะไรไม่เป็นเลย โพสต์ขายก็ไม่เป็นทำอะไรไม่เป็น เราเริ่มสอนตั้งแต่ basic จนถึง advance ค่ะ และคุณสามารถที่จะแนะนำแพลตฟอร์มของเราให้กับลูกค้าให้กับคนอื่นได้ และคุณสามารถที่จะมีรายได้จากแพลตฟอร์มที่คุณแนะนำไป ถ้าลูกค้าเข้ามาซื้อกินซื้อใช้นะคะ เพราะสินค้าของเรามีหลากหลายมี6นะคะ6หมวดหมู่นะคะ มี 6 หมวดหมู่ไม่ว่าจะเป็นนะคะ สินค้าความเชื่อสินค้าลดน้ำหนักนะคะ และก็สกินแคร์เครื่องสำอางนะคะ และอาหารเสริม และแม้แต่กระทั่งนะคะทองเพชรทองแท้นะคะหรือหมวดดิจิตอลคุณสามารถเลือกได้ทุกหมวดหมู่ที่จะไปแนะนำให้กับลูกค้านะคะเรามีสินค้ามากกว่า100รายการและก็มีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มใหม่สามารถออนไลน์สร้างรายได้ไปทั่วโลกนะคะ แค่คุณตั้งใจนะคะ ตั้งใจที่จะทำคุณไม่มีทุนคุณก็สามารถทำได้ด้วยการ dropship ในระบบ TSW ของเราสนใจหรือต้องการคำแนะนำทักพี่ญาญ่ามาค่ะ ยินดีแนะนำให้คำปรึกษาทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำรายได้นะคะช่วยเหลือกันในวิกฤตโควิดนี้นะคะเราจะรอดไปด้วยกันค่ะ